เบส ลูกอยากทำอะไรอ่ะตามใจนะลูกนะทำได้เต็มที่เลย
ครั้งแรกของหนังสั้นที่คุณเป็นผู้กำกับเอง ร่วมถ่ายทอดโดย S คมกริตตรีวิมล
ไอ้เบส
กับ 14 ตอนจบที่คุณกำหนดเองได้
จะจีบว่างั้น
เดี๋ยวผมจัดการให้
อ่อนว่ะ
หนังสั้นเรื่องแรกที่พร้อมจะปลุกความฝัน และแรงบันดาลใจคุณให้ตื่นอีกครั้ง เริ่มกำกับตามสไตล์ของคุณได้แล้วที่นี่ คลิกเลย